เอาล่ะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อเกมอะไรไม่รู้ ไม่รู้จริง แต่ รับรองว่าโคตรสนุกสำหรับผมนะ คนอื่นไม่รู้เป็นเกมแนวต่อสู้นะครับ มันจะมีกล่องให้เราสุ่ม และเราก็จะมีการ์ดเนี่ย การ์ดก็คือตัวละครทั้งหมดเลย ได้การ์ดใบหนึ่งก็เท่ากับปลดล็อกตัวละครหนึ่งตัวนะครับ ฮะน้องปานเบาๆหน่อยครับ เบาๆหน่อยครับ น้องปาน
ไอ้นี่นะ
เดี๋ยวอาไม่เล่นเลยนะ นี่นะเดี๋ยวขอรับไอ้นี่ รับเหรียญเราสามารถซื้อ skin ได้นะครับ เรามีเหรียญที่เราซื้อ skin ได้ไหม โอ้โหฟาจะอัพเมดูซ่าให้ขึ้นเวลต่อไปนี่ก็ต้อง ใช้เงิน 2,000 โอ้โห อย่างแพง ตัวนี้มีตัวไหนราคาถูกบ้างนะ ผมจะได้นี่ตัวเนี้ยคือตัวโปรดผมเลย ฮะอันนี้ skin แบบไหน ฮะ แบบนี้เหรอ อ๋อ งั้นขออนุญาตเปิดเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะได้รู้ skin นะครับ เฮ้อ ยังไงเราก็ต้องใช้เน็ตอีกแล้ว หาเรื่องให้ใช้เน็ตตลอดเลย เกมนี้มีโฆษณาไงก็เลยไม่ค่อยอยากไอ้นี่ เล่นโดยไม่ใช้เน็ตได้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ skin ไม่นี่ เฮ้ย เอาเหรียญเมดูซ่าก่อน เมดูซ่านี่ก็ผมก็ซื้อ skin มาแล้วนะ นี่เป็น skin แบบนี้แต่ถ้าเกิด ชุดแรกๆมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ใครชอบอันไหนมากกว่ากันก็คอมเมนต์ได้นะ จะได้เล่น แค่นี้แหละ แต่ดู skin ของไอ้ตัวนี้ก่อนดิ นี่อันนี้ก็ เป็นแบบเปลี่ยนสี อันนี้ก็เปลี่ยนสีเหมือนกัน skin อันนี้150โอ้ยลายทหาร300มาดูกันโอ้สวยอวกาศและอันนี้ไม่ซื้อไม่ได้นะต้องไว้นี่ก็อวกาศเหมือนกันแค่อวกาศสวย เอามีแค่นี้แหละ โอเคงั้นไม่ซื้อก็ได้ ดูตัวดิ แต่สำหรับใครที่แบบไม่อยากเกิดเกาะอะไรนะเขาก็มีแจกนะ ให้เราเล่นไปเรื่อยๆตามขั้นแล้วก็กดเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีเองแหละ มันก็จะมีให้เราเลือก สมมติว่านี้ให้เราเลือกตัวระเบิดกับไอตัวยิงธนูใช่ไหม ให้เราเลือกตัวยิงระเบิดก็ได้ตัวยิงธนูก็ได้เนี่ย อันเนี้ย เออใช่ แต่ว่าเลือกได้แค่ฝั่งเดียวนะ นั่นแหละก็แล้วแต่ นี่แหละ การจัดทีมของผมนี่ก็ แบบ ก็ถือว่าทีมนี่เทพเหมือนกันนะ มา เราเข้าไปในเกมกันเลย เสียงเพลงแบบปุปะปุปะ นี่เราเจอกับทีมนี้ เขาจะมีบอกด้วยนะว่าทีมฝั่งตรงข้ามมีอะไรแต่ ขี้เกียจเราถ้าเกิดเราดูไม่ทันเราก็ไปดูในแผนที่แล้วมันจะบอกว่าตัวไหนอยู่ไหนเนี่ยเห็นปะ ดูก่อนผมจะเล่นตัวอะไร เอาเมดูซ่าก็ได้โกงถือว่าโกงนะ มีโล่ด้วย โห เมดูซ่านี่ก็แรงนะโดยเฉพาะอัพอะ ยิ่งตันยิ่งสูงยิ่งโหดอะเออ โอ้ยมันตัวมันบัก สร้างโล่ สร้างโล่อยู่สร้างโล่อยู่ โอเคเฮ้ยมันมา โอ้ยเสียงดังหน่อยอาจจะเจ็บคอเล็กน้อย โอ้ผมตายเฮ้ยศัตรูตกน้ำตายสวย เอาละ ติดพิษซะ มันติดพิษมันคงตายนี่ไงตายจริงด้วย โอ้ย ไอตัวนี้ตัวพิษนี่ถือว่าโหดและสำคัญมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นมันจับผม ว้ายตกน้ำตกน้ำคือตายนะเกมเนี้ย เหมือนกับทุกตัวไม่ถูกกับน้ำอ่ะ โอ้ย มา เมดูซ่าโกงตรงที่ว่ากระสุนมันยิงได้ไม่จำกัดไม่ต้อง reload ด้วยนะครับ damage ถึงแม้ยิงเข้า2-3แต่มันก็ยิงเป็นเลเซอร์แบบไวๆเลยนะ บอกเลยว่ารีบจบให้ผมได้เนี่ยเกาะมันดูดิศัตรูยิงไม่เข้าเลยแต่ว่าถ้าเกิดเกาะหายก็คนละเรื่องเลยนะ ไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะโอ้ยมันจับผมคาร์บอยมันจับผม ตัวนี้แล้วกันก็โหดเหมือนกัน มี skill พุ่งที่ไกล เฮ้ยมันยิง โอ้ยพุ่งไม่ทันโห เอาตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ
เอ๊ะ เอ๊ะนะ เฮ้ย อิน
เออตายผมเกือบไม่รอดเอ้ย ไปมาตาย ตัวนี้ติดพิษแกก็เลยรู้ได้ง่ายๆเลยว่ามันน่าจะตาย ไม่ใช่หน้าหรอกตายเลยแหละ
เอ๊ะมาผม เอาผมมาแล้ว อ่ะ
โอ้ย เราสู้มันได้ป่ะเนี่ย ทีมมันโหดไม่ใช่ย่อยเลยนะ แต่ทีมเราก็โหดไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะ คาร์บอยเนี่ยนิสัยไม่ดี ชอบล็อกคนอื่น ช่วยด้วยมันตามผมนี่ไงมันชอบล็อกคนอื่นก็เพิ่งบอกอยู่จัดตะโอ้โห โอ้ยตานี้อย่างตึงอ่ะโอ้โห ตึงตึงตึงตาเนี้ย
เอาไอ้จีด
อ๋อมันปิดกำแพงเราก็แค่เดินมาข้างบนแล้วก็อ้อมเอ้ยเอ้ยเอ้ยหมดเวลาขอเวลาคูณสองเออชนะชนะ เลือดเราเยอะกว่าไงเลือดป้อมเราเยอะกว่า มาชนะ โอ้ย กว่าจะชนะ โอ้ มีกิจกรรมรับ skin ฟรีด้วยนะ ตัวละครฟรีก็มีบอกเลยว่าเป็นการชอบส่วนตัว เออ
เอาไอ้นั่นนะ
อากายจันนะ
อันนะ
แต่พอจบแล้วหรือเปิดกล่องอาจจะมีโฆษณา งั้นคือแค่นี้แหละ เล่นแค่ตาเดียวแล้วกัน ใครอยากเล่นอีกก็คอมเมนต์มา หรือไม่ก็ไม่ต้องคอมเมนต์เดี๋ยวเล่นเอง โอเค บ๊ายบาย